ของพระไหมคะ
ถวายค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องกัน สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็น นอกชานที่อยู่ติดกับริมน้ำนะคะ ซึ่ง อาม่าชอบมานั่งเฝ้าพวกเรา เวลาตอนเด็กๆเราชอบว่ายน้ำ เราก็จะกระโดดจากแพนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณบ้านค่ะ ซึ่ง น้องโมเขาทำไว้สวยมากนะคะ บริเวณห้องครัวนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นระเบียงค่ะ กลางคืนเราชอบมาดูท้องฟ้าแล้วก็ดูดาว แล้วก็มานั่งอ่านหนังสือด้วยค่ะ มานั่งอ่านหนังสือรับลม แล้วก็ อาม่าก็จะชอบมานั่งเฝ้าเรา นะคะ เฮ้ย นั่นคือวิดีโออะ <laughs> ค่ะ
มันตลัง บุญญาเขตตัง เออพูดภาษาอังกฤษกัน Good morning แนะนำตัวเอง ชื่ออะไรคะ หนูอายหนูเขิน หนูเขินเหรอคะ ไม่ต้องเขินค่ะ ไม่ต้องเขิน
เอาทักทายหน่อยค่ะทักทายหน่อยค่ะทักทายกันหน่อยค่ะ
นี่คือวิดีโอเหรอหรืออะไรนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ้าวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์ดีเนาะ
เออเห็นหน้าไหมอ่ะ
เห็น
เห็น เอาด้วย เอาด้วย
มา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 
เอาด้วยเอาด้วย เอาด้วยเอาด้วย หนูชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงนันพัฒน์ค่ะ
เด็กหญิงนันทภาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เอลิค่ะ
เอลิเหรอคะ เขาชื่อเอลิค่ะ นี่กำลังคุยกับเขาอยู่ค่ะ
พ่อชื่ออะไรครับลูก
คุณแก๊ปค่ะ
คุณแก๊ปไหน
เหรอ
คุณแก๊ปโผล่หน้าหน่อยสิคะ
คุณก้าวจ๊ะเอ๋
อัตสิทธิพิเมธานนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ให้กับบรรพบุรุษนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ เรามากันที่บ้านโมค่ะ
ครับ
สุพรรณบุรีใช่ไหมคะ เรามาทำบุญให้บรรพบุรุษใช่ไหมคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล